หนูเป็นอีแหลง
แป้งต้องไล่กิน
เออ จะบอกว่าเมื่อกี้ จะบอกว่าเมื่อกี้คือ ผมอ่ะเป็นคนฆ่ารันคนแรก
หนูเห็นพี่โฟฆ่าเต็มๆ
แล้วเสร็จ แล้วผมก็ฆ่าพี่กิตเอ้ยฆ่าใครอีกคนนึงนะ
ครับ
ฆ่าจุ ฆ่าพี่กิตแล้วก็มีฆ่าอีกคนนึงให้ผมฆ่า3คนอ่ะ แล้วปางอ่ะอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยแต่ปางพูดไม่ได้
เพราะปิดปากไว้อ่ะ
ปางทำไมปางถึงเป็นคนไม่พูดไม่จา
แจงโหวตพี่ป๊อป
บึ้งตึง
แจงเป็นคนโหวตพี่ป๊อปแต่พี่อิ๋วบอกเอาไหมออกก่อนแล้วไม่ออกก่อน
ขอโทษได้ปะล่ะขอโทษได้ปะล่ะ
ปางไม่พูดเลยปางเป็นไรปาง
เมื่อกี้ไม่ป๊อปตายอ่ะ
ทำไมปางพูดไม่ได้หรอ
ไม่ได้ยินเสียงไอ้ปางเลยอ่ะ
ผมไม่ได้ตายผมไม่ได้ตาย
ปางฮัลโหลจุ๊บ
ฮัลโหลปาง
ฮัลโหลจุ๊บปางจุ๊บจุ๊บ